ครับนี่จากมาจากโรงพยาบาลครับผม ที่เพิ่งขึ้นรถบขส.ครับ ก็มาถึงตอนนี้ก็ 5 โมงเย็นครับผม ก็กว่าจะออกจาก ที่นั้นได้ก็มาถึงที่ท่างอยก็ 6 โมง 6 โมง 25 นาทีครับ นี่ครับน้ำแห้งเยอะเลยครับผม จะโทษวันนี้ตั้งใจใจจริงอยากมาถ่ายบรรยากาศ ประมาณ5 โมง 4 โมง 5 โมงเย็นครับผม กว่าจะไปกว่าจะมาครับผม กว่าจะไปกว่าจะมาก็ มืดซะก่อน นี่6 โมงดีนะครับไม่ มันเลยหน้าหนาวไปหน่อยครับผม ก็ยัง ไม่มืดมาก ยังพอได้ถ่าย ใจจริงก็อยากมาแบบเย็นๆเลยอะ นี่ครับ มาตั้งแคมป์อะไรกันได้อยู่ครับผม ตรงนู้นเขาห้ามตกปลาแล้ว ติดป้ายไว้แล้วครับ หมายมหาชนครับตรงนั้น ส่วนนี้ก็จะเป็นทางยาวลงไปครับ เดี๋ยวพาเดินชมครับผม ว่าทางมันจะสุดขนาดไหนครับ ครับ ทางจะสุดประมาณนี้ครับผม นี่ก็ เป็นป้าย ห้ามตกปลาครับผม นี่ครับ อันนี้สุด ทางมันจะสุดครับผม แต่พอเดินไปได้อยู่นะ ดินแตกระแหงมากเลยครับผม ขีดกั้น โอ้ ดินยังนุ่มอยู่เลย โอ้ไม่ไหวว่ะ นี่ครับ นี่ถนนเก่าเลยนะครับ ถนนตั้งแต่สายถนนสายมิตรภาพ เก่าครับผมนี่จะเป็นแอ่งน้ำ ที่แห้งครับ หมายมหาชนจะอยู่ทางด้านนู้นครับผม ก็ น้ำแห้งลดหมดเลย ใจจริงก็อยาก มาถ่ายตั้งแต่ วันๆนะครับ นี่ครับ โอ้อันนี้ยางมะตอยนะ ถนนยางมะตอยนะครับ ตั้งแต่ดั้งแต่เดิมเลยครับผม ก่อน ถนนสายมิตรภาพก็วิ่งเส้นนี้ครับผม วิ่งเส้นนี้ได้ครับ นี่ครับ ที่มองเห็นนั่นตอไม้นะครับ มืดแล้ว 6 โมงเย็นกว่าแล้วครับ นกเต็มเลย อยาก จะพาเดินมาชมครับผมว่าจะทางมันจะสุดขนาดไหนครับผม ก็อยากรู้เหมือนกันเพราะว่าอยู่ปากช่องมาก็ เดินมาไม่เคยสุดสักทีตรงนี้ เพราะว่าปกติบางทีน้ำก็แห้งไม่ขนาดนี้ครับ ปีนี้ก็แห้งเยอะมาก แห้งเยอะจริงๆ เขานี่เขายายเที่ยงนะครับ ข้างบนนู้นจะเป็นเขายายเที่ยงครับ ขออภัยอาจกล้องอ่านไม่ชัดครับผม ขาวๆนั่นคือเขายายเที่ยงครับที่ขึ้นไปชมวิวได้ครับผม ลมเย็นสบายมากครับผมตอนนี้ ครับ เขาห้ามไม่ตกแต่ทำไมตกได้เนาะอันนี้ผมไม่รู้นะครับ ครับบรรยากาศด้านหลังของผมที่ว่าผมเดินมาครับ นี่ครับ เรา เดินชมไปเรื่อยๆครับผม ถ้าอยากสอบถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้ครับผม คอมเมนต์ด่าไม่เอานะครับ <laughs> ขี้เกียจปวดหัวครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยครับ ติดตามรับชมได้ครับผมจะอัปเดตมาเรื่อยๆครับผม นี่ครับ พื้นถนนก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูด้วย อันนี้โดนน้ำเซาะมากเลยครับนี่ น้ำเซาะ โอ้ ที่เห็นอยู่นี่หอยตายเต็มเลยนะหอยนะเนี่ยอยากได้หอยใหญ่ๆก็ต้องมางมที่นี่ครับผม เหนียวนุ่มเคี้ยวอร่อยเคี้ยวนานเคี้ยวทน <laughs> เหนียวจริงๆครับ เริ่มผุพังไปตามกาลเวลาครับผม นี่ก็น่าจะประมาณ แต่ผมยังไม่เกิดนู่นนะ40 ปีได้มั้ง โอ้ย40 ปีก็ไม่ได้ เพราะว่าผมทำงานก็40 ปีแล้ว50 ปี60 ปีได้ครับ ถนนเส้นนี้ครับผม สมัยที่แม่ผมยังเป็นเด็กๆนู่นน่ะ คือเขามาก็ สร้างถนนนี้ขึ้นมาครับ มันจะมีเรื่องเล่าในอดีตอยู่ครับผม ลอง search เน็ตหาดูครับ นี่น้ำจะประมาณนี้ น้ำใสอยู่นะครับ น้ำน่าจะลึกอยู่นะ แต่เขตประมงเรือประมง เรือประมงครับผม ตรงนี้ตกไม่ได้เลยเขาไม่ให้ตกเลย ขอโทษขอโทษขอโทษขออภัยครับผมเลื่อนก่อน ลืมเลื่อนกล้องผิดครับผมนะ ทางนั้นก็กลับแล้วครับ นี่ก็6 โมง 7 1 ทุ่มแล้ว เดือนไม่ถึงเลย โอ้ย ทางไกลเหมือนกันนะครับ นี่ครับเริ่มส่องสว่างแล้วครับ <coughs> ตามทางครับผม นี่ผมจะพามาชมเรื่อยๆครับ ไม่เคยเห็นไม่เคยดูก็ต้องมาดูรับชมครับผม โอ้ปลาตัวใหญ่ดูดิ นี่ไซส์จัมโบ้เลยครับผม ต้องถ่ายเก็บหลักฐานหน่อยนี่ ฟ้องชาวประมงนี่ ปั้งร้อย พามาชมเขื่อนลำตะคอง บรรยากาศสวยดีครับผมวันนี้ ถ่ายเก็บภาพไว้แล้วกันครับ อ้าวจัดไป เนี่ยอันนี้ผมจะบอกตรงๆนะ ครั้งแรกของผมเลยนะที่เดินมาไกลขนาดนี้ ปกติไม่เคยเดินมาถึงไกลขนาดนี้อันนี้ยังเป็น พื้นยางมะตอยนะ ยังแข็งอยู่เลยเนี่ย ยังแข็งอยู่เลยนะอันนี้พื้นยางมะตอยนะครับ นี่ยางมะตอย มันแข็งโป๊กเลยนะ ดูดิ แข็งแข็ง แสดงว่าถนนสมัยแต่ก่อนนี้ทำดีมากเลยครับผม อันนั้นจะเป็นเรือประมงครับผม แต่ก็ต้อง แต่ไม่เห็นสูตรมัน วันนี้หาปลาไม่ได้ครับผม เพราะมันเข้าเขตประมง เขาจะอนุรักษ์ไว้ครับ นี่ก็ใกล้เดินมาถึงแล้วครับผม ใกล้เดินมาถึงแล้ว ขออภัยอาจจะ ก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับนี่ตัวที่สองครับผม โอ้เสียดายเนาะ เจอสดๆนี่น่าจะดีเลยครับ มันน็อกน้ำครับน็อกน้ำตายอันนี้ปลานิลนะครับ สองตัวที่ผ่านมา ดูรถด้วย มันก็จอดไกลๆ นี่ก็เป็น สุดแล้วครับสุดทางน้ำที่ว่าที่ผมเดินมาละสุดทางแล้วครับ นี่ สุดแล้วครับผม เขาว่าถ้าน้ำลดลงไปมากกว่านี้น่าจะเห็นเสาโบสถ์อะไรเงี้ยครับ หลังคาโบสถ์ แต่ผมก็ไม่รู้นะจะเห็นไหม นะ นี่ครับ ใครมาจาก ต่างจังหวัดก็ มาพักที่นี่ก็ได้ครับผมกางแคมป์ ตกปลาก็ได้เหมือนกันครับ มารับชมบรรยากาศเย็นๆครับผมในยามเย็นก็ได้ครับ นี่ท้องฟ้าโอเคครับผมฝนไม่ตกลมเย็นสบายครับ นี่ครับ นี่เขาฝั่งนู้นทางฝั่ง หนองกระทุ่มครับผม ฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งหนองกระทุ่ม นะครับยาวมานี่เลย ช่วงนี้จะเป็นขนานจิต ช่วงนี้จะเป็นคลองขนานจิตครับ อันนี้จะเป็น ที่ไฟอยู่นะก็เป็นถนน ทางด่วนครับผมที่เปิดไฟอยู่ ข้างล่างก็จะเป็นถนนมิตรภาพครับผมสายใหม่ ที่ใช้อยู่กันทุกวันนี้ครับผม นี่ครับยาวมาครับ ยาวประมาณนี้เลย ที่เห็นอยู่นี่แหละครับ บรรยากาศเหมือนฝนจะตกด้วยครับนะครึ้มเลยหรือยังไงก็ไม่รู้นะ แต่ก็เพิ่ง จะสิ้นเดือนกุมภาพันธ์เองฝนไม่น่าจะมาไวปกตินะ แต่ถ้าเดินไปน่าจะได้อยู่นะผมว่าจะลองเดินไปดูครับสักหน่อยหนึ่ง น้ำเย็นเจี๊ยบเลย เขาไม่รู้เขาให้เดินไหมเนี่ยคิดว่าผมมาหาปลาปะเนี่ย <laughs> ผมไม่ได้มาหาปลานะครับผมมา รีวิวถ่าย เขื่อนลำตะคองครับ โอ้น้ำเย็นน้ำเย็นมากเลยครับ <coughs> อันนี้ยังเดินได้อยู่ครับ ตรงนี้จะเป็นหลุม นี่ เดินได้อยู่ครับเดินได้อยู่ น้ำยังไม่ลึกมาก โอ้น่ากลัวเหมือนกันนะ นี่เวลาเท่าไหร่ละ นี่ 6:41 น.แล้วครับผม ใกล้เวลาที่จะปิดหน้ากล้องแล้วครับผม ยังเดินได้อยู่ครับท่านผู้ชม ครับ เดินได้อยู่ครับ อันนี้ผมจะลงแบบเรียวๆเลยนะครับผม ก็ฝากรับชม ฝากกดติดตามด้วยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมทำคลิปต่อไปครับผม คอมเมนต์มาได้ครับ คอมเมนต์ห้ามคอมเมนต์ด่าครับ <laughs> ดราม่าอะไรนี่ไม่เอานะครับโอ้ย สอบถามได้อยู่ ผมก็จะให้คำแนะนำไปครับผม ตอบกลับทุกคอมเมนต์ครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ วันนี้ช่องปั๋งคุง Channel ได้ขอตัว กลับบ้านก่อนครับผม เย็นมากแล้วครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ